ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสติสัมปชัญญะไม่มีหิริและโอตตัปปะชื่อว่ามีเหตุอันบุคคลผู้มีสติและสัมปชัญญะวิบัติกำจัดเสียแล้วเมื่อหิริและโอตตัปปะไม่มีอินทรียสังวรชื่อว่ามีเหตุอันบุคคลผู้มีหิริและโอตตัปปะวิบัติกำจัดเสียแล้วเมื่ออินทรียสังวรไม่มีศีลชื่อว่ามีเหตุอันบุคคลผู้มีอินทรียสังวรวิบัติกำจัดเสียแล้วเมื่อศีลไม่มีสัมมาสมาธิชื่อว่ามีเหตุอันบุคคลผู้มีศีลวิบัติกำจัดเสียแล้วเมื่อสัมมาสมาธิไม่มียถาภูตญาณทัสสนะชื่อว่ามีเหตุอันบุคคลผู้มีสัมมาสมาธิวิบัติกำจัดเสียแล้วเมื่อยถาภูตญาณทัสสนะไม่มีนิพพิทาวิราคะชื่อว่ามีเหตุอันบุคคลผู้มียถาภูตญาณทัสสนะวิบัติกำจัดเสียแล้วเมื่อนิพพิทาวิราคะไม่มีวิมุตติญาณทัสสนะชื่อว่ามีเหตุอันบุคคลผู้มีนิพพิทาวิราคะวิบัติกำจัดเสียแล้วเปรียบเหมือนต้นไม้มีกิ่งและใบวิบัติแล้วแม้กระเทาะของต้นไม้นั้นย่อมไม่บริบูรณ์แม้เปลือกแม้กระพี้แม้แก่นของต้นไม้นั้นก็ย่อมไม่บริบูรณ์ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสติสัมปชัญญะมีอยู่หิริและโอตตัปปะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ย่อมมีแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยสติและสัมปชัญญะเมื่อหิริและโอตตัปปะมีอยู่อินทรียสังวรชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ย่อมมีแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะเมื่ออินทรียสังวรมีอยู่ศีลชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ย่อมมีแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยอินทรียสังวรเมื่อศีลมีอยู่สัมมาสมาธิชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ย่อมมีแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ยถาภูตญาณทัสสนะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ย่อมมีแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยสัมมาสมาธิเมื่อยถาภูตญาณทัสสนะมีอยู่นิพพิทาวิราคะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ย่อมมีแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยยถาภูตญาณทัสสนะเมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่วิมุตติญาณทัสสนะชื่อว่ามีเห ตุสมบูรณ์ย่อมมีแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยนิพพิทาวิราคะเปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีกิ่งและใบสมบูรณ์แม้กระเทาะของต้นไม้นั้นก็ย่อมบริบูรณ์แม้เปลือกแม้กระพี้แม้แก่นของต้นไม้นั้นก็ย่อมบริบูรณ์ฉะนั้น พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบห้าอังคุตตรนิกายสัตตกะอัฏฐกะนวกะนิบาตสติวรรคที่สี่สติสูตร